ไม่มีคนอยากดูบ้านกูใช่ไหมมึงอยากดูบ้านกูจากบ้านกูใช่ไหมนี่บ้านกู มา เดิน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  ถีบออกมาเลย นี่ นี่ มึงอยากดูนักใช่ไหมฮึ มึงอยากดูนักใช่ไหม ติงมึงเลย ใส่เกงแป๊กแม่งเกงรถชิบ แม่ภาพบรรยากาศบ้านก็ โอ้ย ใส่รองเท้า โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย ขอใส่รองเท้าแป๊บหนึ่ง ลงอะไรวะเนี่ย โอ้ ไม่มีเด็กมีเพื่อนกูไม่เล่นเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย นี่ อุ้ยเรื่องนี้อะไรกันเนี่ย วาง เหี้ยเลย เกมกูหลุด เอา เหี้ยเอ้ยเข็มขัดหลุด เข็มขัดหลุดเลยเนี่ยเข็มขัดหลุด อ๋อเอาไอ้เหี้ย โอ้เหี้ยล้มล้มล้ม มูนต้นมะพร้าวสดใสกรอกการ์เด้น เฮ้ยทุกคนดูดิ แคนดี้บลอสซัม ส่วนนั่นเหรอต้นโบนบลอสซัม เอาจริงมันก็ไม่ใช่แหละนะเนี่ยต้นมะม่วง mango ต้นมะม่วง โอ้ยเหี้ย เฮ้ยมะม่วง มะม่วง เอามะม่วงไม่ออกดอกเลย เหี้ย เป็นชาวไร่ชาวสวนดีกว่า โอ้ยอีเหี้ยเก่งหลุดใจละ โอ้ย เปลี่ยน ใส่เข็มขัดแป๊บนึงกูทนไม่ไหวแล้ว ใส่ ทะเลาะกันเป็นเรื่องใหญ่นะว้า อ๋ออีอ่ะ โอ้ยเกมกูหลุดใจเลยเนี่ย ไม่ได้กูโอ้ยอีอ่ะ อีหนามอีเหี้ยหนามตำตีนกู ทุกคนดูดิ หนาวโอ้ ยเจ็บ เจ็บเลย เป็นชาวไร่ชาวสวนเมื่อไหร่จะทำเนี่ย ไป หาตัวเลย เราจะไปเอาน้ำก่อน มาปลูกสวน เอาน้ำที่กรอกมาได้ละ ไปขี้เกียจใช้บัวรดน้ำหาบัวรดน้ำไม่เจอ มาโชว์การรดน้ำ นี่แหนรดน้ำ ไป หวังว่ามันจะโตกัน หวังขอให้ผลใหญ่เหมือนในโกลการ์เด้นเถอะ ไม่ค่อยได้รดเลยนะนี่ไม่เคยรดเลยเนี่ยนี่ครั้งแรก นี่น้ำก๊อกนะฮะน้ำก๊อกตรงนู่นอ่ะ เห็นปะ6 นาทีแล้วเหรอ ชีวิตการออกกำลังกายของเกอ ปรับมุมกล้องแป๊บ จะเข้าไป เหี้ย โอ้ยหนัก สูงจังวะ มา จักรยานขาเดียว นี่ทุกคนดูดิ เอา ออกไปโอ้ยเหี้ยกลับด้าน เนี่ย อีกขาหนึ่งแม่งหักตั้งแต่มา โว้ย ถ้ามีสองขาน่าจะเล่นได้ดีมั้ง โอ้โหทำไมกล้อง มีอะไรเหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ย ว้าวว้าวโอ้ ไข่กู มา เอาเลยน้ำไปไหนอะ ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปชีวิตประจำวัน โอ้ไม่เหี้ยขากู หน้าตาก็จะเหี้ยหน่อยนะครับอยู่โรงเรียนท6เพราะว่าคอยต้องการเจ้าเดี๋ยว มาเลยเหรอ กูรอตั้งนานฮะ เออ ปั่นจักรยาน ในชีวิตจริง ความจริงไม่ใช่จักรยานหรอก คล้ายๆจักรยานไม่รู้เขาเรียกว่าเฮียอะไร เอาขวดไปถูกับไอ้ด้านหน้าที่มันเป็นล้ออะ ดูนี้จะร้อนไหม แรงๆเลย นี่ ไม่ร้อนเย็นด้วย ซึ่งน้ำในก๊อกเนี่ยกินไม่ได้นะฮะ ไม่อร่อยไม่อร่อย ขอบตาดำ ขอบตาดำลำบากลำบากใจ ไปกันต่อเลย โอ้ยเหี้ยบัง อะไรดำๆบังวะเนี่ย กล้องกู อ๋อเหี้ย เครื่องเล่นบัง เครื่องออกกำลังกาย เครื่องออกกำลังกายบัง ชิบหาย เหี้ยเอ้ย โอ้ย โอ้ย ใส่ มา เดินเล่น เดินเล่น เดินนะ ว้าว มะม่วงออกผลแล้ว มะม่วงแป๊บเดียวเอง ผ่านไปแค่ไม่กี่นาที เหี้ยเอ้ย เร็วจังวะ เผื่อใครไม่เชื่อว่าเป็นต้นมะม่วงนะ ดูผลที่ตกลงมาแล้วเน่าดิ อุ้ย มึงก็ไม่รอด โอ้ย เหี้ยเข็ม ทำไมมันมืดจังวะ กล้องกูเว้ย ชุดนักเรียนกูมันก็เละ นั่นคือนอกบ้าน นั่นคือบนฟ้า ถ้าอยู่ดีโทรศัพท์กูตกขึ้นมานี่แม่งเรื่องใหญ่เลย เฮ้ย แมวเกย์ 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 แมวเกย์นะทุกคน แมวเกย์ แมวเกย์สุดๆเลยฮะ แมวเกย์ฮะ นู่นฮะ แมวเกย์ โอ้ยเหี้ย ตรงไหนล่ะกู นู่นนะฮะ แมวเกย์หนีไปแล้ว เอาแล้วก็เผื่อใครไม่เชื่อว่าเป็นต้นมะม่วงอีก นู่น เดี๋ยวให้ดูผลเลย ซูมเข้าไปในอะตอม มะม่วงกู เห็นปะ ไม่เห็นหรอก ผมว่า ดันกลับลงมา ปั่นจักรยานในโลก เล่นเหี้ยอะไรกันวะเพื่อนกูเพื่อนข้างบ้าน ศาลพระภูมิ โอ้ยเหี้ย เปื้อนแล้ว โอ้ยเปื้อนฝุ่นเมื่อกี้นี้ ตาพ้อง อ๋อแล้วเพิ่งสังเกตมีกล้องด้วย เอ้ยสวัสดีเพื่อนโลก เอ้ย กระโดด สวัสดีเพื่อนโลก นี่คือแบบหน้าตาเครื่องออกกำลังกายออกกำลังกาย กำลังกาย แบบไม่คิดชีวิตไอ้เหี้ย เตาแก๊ส เฮ้ยจับ หมุนหมุนหมุน หมุน360 องศา โอ้ยเหี้ยนะกู โป๊ะตาย นี่หมุน เดา สตาร์ทรถ ทำเหี้ยอะไรวะ ราวตากผ้า เร็วตีพี่ ทำเหี้ยอะไรวะ เนื่องจากเราเป็น ผู้แอบป้าข้างบ้านเราต้องแอบไปส่อง เหมือนเจอตัวจริงทุกคนต้องหลบให้หนู ให้คนใบตอง ทำไมทุกคนเป็นเหมือนผมปะ เวลาเหยียบไอ้พวกใบไม้เหลืองๆเนี่ย มันจะฟินทันที มันจะฟิน ฟินแล้วฟินอีก กรอบๆ กินขนมที่มันกรอบๆ ไปทุกคน โอ้ย แมวเก๊กแล้ว แมวไม่เล่นกับผมเลยอะ มือแม่งถึงละ รู้จัก นี่ผมมีพี่คนหนึ่งชื่อบีมนะ เขาสูงประมาณเนี้ย นี่ผมนะ เนี่ย แล้วเขาสูงประมาณนี้เลย เขาสูงประมาณนี้เลย มักจะเจอที่โรงเรียนทุกครั้ง ขอจบคลิปนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย